สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเดินดงพงป่าอีกแล้วต้นเนาะจ้ะเนาะ พอดีมาซื้อข้าวเนาะจ้ะ มาซื้อข้าวไป ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเนาะจ้ะ ไปซื้อข้าวมา มาซื้อข้าวไปกินเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศดีดี มันหนาวลงเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิมาหาเดินดงพงป่าอีกนะ แบบชมวิวธรรมชาติ สูดอากาศแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ สูดอากาศแบบธรรมชาติเนาะ มันสิร่มรื่นดี อากาศเย็นหน้าหนาวนี่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาเก็บบักทันต้นเก่าต้นเดิม เพิ่มเติมคือหนาววีวี <laughs> อย่าถือยายเด้อ ยายมักม่วนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บักทันน่ะ สิว่าไว้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เอาไว้ให้ลูกกินบ่จ้า เออ ให้ลูกคอยกินเด้อจ้าเด้อ กินนำกันเนาะ แซ่บเด้อทันต้น แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บ ขนาดเขาเจ้าเฮ็ดทางเขาเจ้าก็ยังบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาให้ลูกกินบ่ มันยังงามเลยจ้ะ เพิ่นลิโตนยาย ให้ยายเป็นคนทุกข์คนยาก กำพร้ากำพร้อยนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่ก็ตายเบิด <laughs> กำพร้ากำพร้อย ป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง พันธุ์ต้นนี้บ่แม่นอันนั้นหรอกจ้ะ เขาสิมีความเปรี้ยวหน่อยนึง แต่ว่าหวาน จักหน่วยก็สิใสๆจังซี้นะจ๊ะ บ่มีแมงเด้อจ้ะ เพิ่นจะเกิดธรรมชาติเพิ่น เพิ่นจะเกิดขึ้นเองเนาะจ้ะเนาะ น่ากินเนาะ แซ่บ ไว้ยายก็สิมากินตลอดนั่นจ้ะ เพิ่นก็สิได้โตนยายอะ เห็นยายลำบาก สู้งานทุกอย่าง <laughs> ไม่เกี่ยงอะ <laughs> เพราะแฮงเขามีนะ แต่แฮงเขามีก็สู้ไป น่ากินอะ แซ่บ มัน เอาห้ามปลา ก็จะมีความ หวานหอมเนาะจ้ะเนาะ กรอบ กรอบพร้อมจ้ะ ไม่สุกก็สิหวาน บ่ต้องเสียม เมื่อใสๆ อันนี้มีความกรอบ เล็บยายอาจจะดำจังหน่อย เพราะว่ายายเป็น <laughs> หาปูหาปลานำเขาเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ว่ากันนั่นแหละ ถ้าไฮ่ถ้านาจั่งซี้ก็ บ่ได้ มีเวลาสิมา อันนั้นเจ้าของปานใดนั่นจ้ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน <laughs> มันลำบาก มันลำบาก จ้างตลอด ก็มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเสียจ้ะ ก็ตอนเช้านะจ้ะ ตอนเช้าอะถ่าย ก่อนสิไปสู่งานอีก ถ้ามีคนจ้างถางป่าเสียหญ้ายายก็ไป สู้เพียงลำพัง อันนี้ไม่หล่นไง แอปเปิลป่า แปลกเด้จ้ะ บ่มีผู้ใดมา มีผู้ใดมากิน ขนาดเขาเจ้าอยู่ไกลๆ นะ แทนที่เขาเจ้าสิเห็นอยู่ บ่เห็น เพราะเจ้าที่เจ้าทางบังไว้ให้ยายกิน เพิ่นมีตน นะ คนมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็หลาย แต่ว่าบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ มียายเห็นผู้เดียว ป่านี่เป็นป่าที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อจ้ะเด้อ ป่าเนี่ยยายสิเว้าสู่ฟังเด้อ มันเป็นปราสาทเก่าเนาะจ้ะเนาะ เป็นปราสาทเก่าที่ว่า สมัยก่อนเนาะจ้ะ สมัยก่อนนี่เป็นปราสาทเก่าแบบว่าคนตายเขาสิมาฝังแบบว่า แต่ก่อนบ่ทันได้มีเมรุอีหยังเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิมาฝังนี่แหละ แถวนี่สิเป็นปราสาทเก่าเบิดเนาะจ้ะเนาะ หามาฝัง ฝังแบบว่าคนโบราณโบราณเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้มีเมรุ บ่ทันได้มีหยังเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิมาฝัง ก็คือเป็นปราสาทเก่าเนาะจ้ะ ที่นี่ก็แบบว่า มาอนุรักษ์เป็นป่าชายเลนเนาะจ้ะเนาะ แบบเป็นของหลวงไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ว่าให้คนทำมาหากินได้ แต่ว่าอย่าตัดไม้ทำลายป่าเนาะจ้ะ เพิ่นจะให้เป็นระบบวิเวกเนาะจ้ะ แบบว่าเป็นป่าสงวนน่ะนะ ทุกคนทำมาหากินได้ เวลาเห็ดอีหยังเพิ่นก็เก็บเห็ดจั่งซี้ได้เนาะจ้ะเนาะ เวลาเห็ดมีเห็ดอีหยังอะ ก็คือเป็นของส่วนรวมนะจ๊ะ แต่ก่อนเป็นปราสาทเด้จ้ะ <laughs> ยายบ่ได้บอกซื่อๆ <laughs> ที่ว่ายายเข้ามายายสิกราบเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ รักสมรักษา ก็สิเป็นปราสาทเก่าเด้อ สิยายมาถ่ายนี่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอฟซี ก็บ่ต้องย้านเนาะจ้ะ เฮามาดีก็บ่ต้องย้าน เฮาคนดี เฮาบ่ได้มาลบหลู่ เฮาต้องเจอแต่สิ่งดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ขอเพิ่นกินอีหยังเพิ่นกิน เพิ่นก็ให้ คนดี ความดีของคนน่ะ มันอยู่นำคนตลอดเนาะจ้ะเนาะ การกระทำและคำพูดต้องให้ตรงกันน่ะนะ เพิ่นว่า เจ้าเว้าดี แต่ว่าจิตใจเจ้าบ่ดี มันก็คือเก่านั่นแหละเนาะ มันก็คือเก่า มันก็ คนบ่เห็น แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเจ้าเห็นเนาะจ้ะเนาะ เอามาเก็บกินจังซี่ ยายสิเว้าสู่ฟัง อันนี้พื้นที่เนี่ย มันจะเป็นปราสาทเก่าเนาะจ้ะเนาะ เป็นปราสาทเก่า เป็นปราสาทเก่า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็เบิ่งคนที่ว่า คนคิดดี คนมาดี คนจิตใจดีเนาะจ้ะเนาะ คนก็สิรักสมรักษา บักตุ้มม่อง <laughs> ก็สิมาหามาได้ ยายยังเสียจ้ะ เพราะยายบริสุทธิ์ใจเนาะ ยายเป็นคนที่ว่าบ่กินร้าย บ่ทำร้ายผู้ใดเนาะจ้ะ <laughs> นี่ต้นนี้ก็ต้องเป็นจังซี่เนาะ หมากเล็บแมวอีหยังหลาย เขาเจ้าขยายถนนเนาะจ้ะ ขยายถนนออกเป็นสี่เลนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้เนาะจ้ะเนาะ ต้นยูคาลิปตัสไว้ ลมก็เย็นเย็นนะพี่น้อง ลมเย็นดีค่ะ นี่ต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวยายก็สิมาเก็บไอ้บักทันหรือว่าพุทราจ้ะ ยายเลิกถ่ายก่อน ยายจังสิมาเก็บแล้วจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ลูกบ่ได้มารบกวนเด้อจ้ะ ก็สิมีกระป๋องเบียร์เขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้ากินจังซี่เนาะจ้ะ นี่กินจังซี่ ยายก็สิเก็บไปขายเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปขาย พอได้เงิน ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปขายเนี่ย เพราะว่าเอาไว้มันก็เป็นสิ่งที่ว่าทำลายแบบธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ทำลายธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระโดนนะจ๊ะ ต้นกระโดน ต้นใหญ่ ต้นกระโดน โอ้ย เข้าป่าแล้วคุณเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นไข่ ไอ้ฮังมดแดงเนาะจ้ะ ฮังมดแดง <laughs> ฮังมดแดงเพิ่น ใส่เบิ่งดู เบิ่งดู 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 อุ้ย ฮังมดแดงเพิ่นกำลังก่อเนาะจ้ะ ก็สิบ่ได้ทำลายเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ฮังมดแดงเพิ่นกำลังก่อตู้ ไอ้ต้นผักกระโดนเนาะจ้ะเนาะ ต้นผักกระโดน สิมีบุคคลที่ว่าทำลายป่า ทำลายหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่ กระโดนเพิ่นเนาะ แต่แบบนี้แม่นี่คือจะมีคนสิมากินเบียร์เนาะจ้ะ สิมากินเบียร์เนี่ย ยายก็สิเก็บกระป๋องไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเก็บขายได้เนาะจ้ะ ยายเก็บขายได้ เก็บไป มี <laughs> ฮังมดแดงน้อยๆ อีก วิเวกเนาะจ้ะ นี่เพิ่นจะปลูกต้นยูคาลิปตัสเนาะ ของหลวงเนาะจ้ะ นี่สิเป็นต้นอันผักหวานนะจ๊ะ แต่ปัญหาผักหวานมันกันนะ อันหมากเล็บแมวมันกัน มันก็แห้งเนาะจ้ะ มันสุกจนแห้งเนาะจ้ะ ส่วนมากสิป่าเล็บแมวหลายเนาะจ้ะเนาะ ป่าเล็บแมวหลาย อันนี้ฮังมดแดงน้อย <laughs> นั่นน่ะ เขาเจ้าก็สิมาแย่ฮังมดแดงเนาะจ้ะเนาะ แย่ฮังมดแดง นี่จ้ะ ระบบวิเวก ยายบ่กล้าเข้าไปลึกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันจะมีสัตว์ร้าย สัตว์อีหยังเนาะจ้ะเนาะ สัตว์ร้าย และคนอีหยังบ่หวังดีกับเฮาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณท่านคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ อายุดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะจ้ะเด้อ ร่ำร่ำรวยๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า